ค่ะนี่คือบรรยากาศด้านนอกของอาคารนะคะ วัดที่ปธรรมารามค่ะ เป็นวัดพระธรรมกายนะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นวัดที่อยู่ที่เมืองแมนูคาว ออกแลนด์ค่ะ นิวซีแลนด์ค่ะนี่บรรยากาศด้านนอกค่ะ ก็ประดับด้วยดอกไม้เนาะ ค่ะผู้ที่ดูแลวัดนะคะก็มี ประดับ ปลูกต้นไม้ รอบๆศาลาค่ะ ค่ะก็เขตวัดก็มาสุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบ้าน ของชาวบ้านนะแล้วก็มีแกะค่ะ มีแกะ เขาก็เลี้ยงแกะเนาะ คือบรรยากาศร่มรื่นค่ะ ยังเป็นป่าเป็นเขาอยู่ค่ะ แล้วก็บอกว่าด้านบนนะคะก็เป็นเนินเขาขึ้นไปนะคะก็จะเป็นมีศาลาไว้สำหรับ นั่งสมาธินะคะของพระท่านที่ไปนั่งสมาธิหรือว่าแม่ชีนะคะ ก็จะเป็นเนินอย่างนี้แหละค่ะ ค่ะพื้นที่ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ จะว่าไปแล้วก็สามารถที่จะ มีที่จอดรถนะคะแล้วก็ศาลาก็เพียงพอค่ะ ศาลามี 2-3 หลังเลยทีเดียวนะคะ มีครัวนะคะ มีที่ กุฏิของพระนะคะกุฏิของพระ แล้วก็ ที่ ปฏิบัติธรรมนะคะ ห้องประธาน ที่ปฏิบัติธรรม ค่ะนี่คือเป็นสนามหญ้าเนาะ ค่ะตรงนี้อาจจะเป็นกิจกรรม ต่างๆนะคะ คือเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างโล่งแล้วก็ค่อนข้างเรียบค่ะ คือไม่สูงไม่ต่ำมากนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมอะไรนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของเมนูข่าวนะคะ พี่น้องที่อยู่ในนิวซีแลนด์นะคะถ้าต้องการจะมาปฏิบัติธรรมนะคะ มาทำบุญตักบาตรนะคะเชิญเลยนะคะ ค่ะถ้ามีเวลามีโอกาสวันหน้านะคะ จะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ดูแลวัดนะคะว่าประวัติของวัดนี้เป็นมาอย่างไรนะคะ ค่ะ เห็นบอกว่า5 ปีผ่านมาแล้วนะคะที่ได้ลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุญกฐินที่มาจากทางไทยแลนด์นะคะที่มาช่วยนะคะ มาช่วยทำบุญแล้วก็มีงบมาซื้อที่ดินนะคะสร้างอาคารนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็ จะสัมภาษณ์ผู้ที่ มีความรู้เกี่ยวกับวัดตรงนี้นะคะให้ คุณผู้ชมได้รับรู้ว่าการมาสร้างวัดที่นิวซีแลนด์ต้องมีกฎเกณฑ์อย่างไรบ้างนะคะ ค่ะของการ อนุรักษ์ไว้ซึ่งนะคะ ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ของชาวพุทธเรานะคะกับประชากรที่เป็นคนไทยที่มาจาก ไทยแลนด์มาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะหรือว่ามามีครอบครัวอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะนี้ก็เป็นอาคารของกุฏิ ที่พระ นอนนะคะจุดนี้นะคะ ค่ะก็ปลูกดอกไม้ไว้สวยงามค่ะ ค่ะฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ้านเรือนของผู้คนค่ะ ที่อาศัยอยู่ตามละแวกนี้นะคะ บางคนก็เข้าไปทำงานในเมืองนะคะ ก็มีบ้านที่ออกมา ตรงนี้แล้วก็บางคนก็ทำฟาร์มค่ะ อาจจะมีวัวหรือว่ามีแกะนะคะ หรือว่าทำปลูกกับ อะไรนะ พวกผักผลไม้ค่ะ บางคนเขาก็มีปลูกผักผลไม้ส่งขายที่ตลาดค่ะ ค่ะนี้ก็เป็นทางที่ออกไปนะคะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ ก็เป็นวัดที่อยู่แบบธรรมชาติ ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะเพื่อนๆคะ ถ้าเกิดมาเที่ยวนิวซีแลนด์นะคะ ก็ ขอเชิญชวนมา ชมนะคะบรรยากาศได้ค่ะ โอเคค่ะเนี่ยค่ะ ป้ายเลยค่ะนะคะ วัดที่ปธรรมารามนะคะ สวนธรรมนะคะ ที่เมืองออกแลนด์นะคะ เมืองเมโนคาวออกแลนด์ค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.